ครับ มาดูแปล ธรรมบทนะครับภาคที่1ในเก็งที่1ตอนที่5ที่มันหลายตอนเนี่ยก็เพราะว่า ประโยคมันสั้นๆนะครับแล้วก็ต้องการที่จะอัปโหลดให้ นักเรียนที่ติดตามได้แปลไปทีละ step ทีละ step แล้วผมก็จะได้อธิบาย ลักษณะของประโยคให้ฟังเป็นบางช่วงเป็นบางตอนนะครับ มาดูประโยคนี้เริ่มตั้งแต่อนาถบิณฑิโกปิวิสาขาปิมหาอุปาสิกานะครับ อนาถบิณฑิโกปิแม้อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ วิสาขาปิแม้อันว่านางวิสาขา มหาอุปาสิกาผู้มหาอุบาสิกา กิริยาต่อไปคือกิริยาคุมภาคนะครับคัจฉันติ นะครับคัจฉันติย่อมไป อุปัฏฐานัง สู่ที่เป็นที่บำรุงนะครับตถาคตัสสะ ซึ่งพระตถาคตเจ้าตัวนี้แปลว่าซึ่งนะครับฉัตถีวิภัตติแต่ว่าแปลเป็นทุติยาวิภัตติวาเรสิ้นวาระทั้งหลายทเวสองทิวสัสสะ ทิวสัสสะแห่งวันนิพัทธังเนืองนิด จะก็ ทีนี้ขึ้นมานะครับประธานเขาขึ้นเตทเวแล้วก็ชนานะครับ จะก็เตทเวชนา อันว่าชนทั้งหลายสองเหล่านั้น คัจฉันตาเมื่อไปณคตะปุพพา ตุชะหัตถาณคตะปุพพารวบใส่กันหมดเลยนะครับ ตุชะหัตถาณคตะปุพพา เป็นผู้ไม่เคยมีมือเปล่าไปแล้ว แล้วก็ขึ้นจินตเนนะนะครับจินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า ทาระสามเณราอันว่าภิกษุหนุ่ม และสามเณรทั้งหลาย โอโลเกตสันติจักแลดู หัตเถซึ่งมือทั้งหลาย โนของเราทั้งหลายอิติดังนี้ แล้วก็โหนตินะครับขึ้นมาตรงนี้โหนติย่อมเป็น ตรงนี้เนี่ยให้ระวังนะครับต้องขึ้นมาให้ได้เลยนะครับโหนติเนี่ยอย่าพลาดนะครับ คัจฉันตาเมื่อไป ปุเรภัตตังในการก่อนแห่งภัต คาหาเปตวานะครับอาเป ปุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วขาธนียานิ วัตถุนิ ซึ่งวัตถุทั้งหลาย ขาธนียาทีนิมีของอันบุคคลพึงเคี้ยวเป็นต้น คัจฉันติย่อมไป เสร็จแล้วก็ขึ้นมาอีกนะครับคัจฉันตาตรงนี้คัจ ฉันตา เมื่อไป ปัจฉาภัตตังในการภายหลังแห่งภัตนะครับปัจฉาภัตตังในการภายหลังแห่งภัต แล้วก็ขึ้นเรียนแบบประโยคหน้านะครับก็คือขึ้นคาหาเปตวาแล้วก็คัจฉันติ นะครับคัจฉันติ คาหาเปตวาคัจฉันติต้องขึ้นมานะครับถ้าไม่ขึ้นมานี่เสียคะแนนนะครับ ปุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้ว ปัญจเภสัชชานิจะ ขึ้นจะมาตรงนี้ซึ่งเภสัชทั้งหลาย5ด้วย แล้วก็อัฏฐปานานิจะนะครับเอาจะมาไว้หลังอัฏฐปานานิจะ ซึ่งปานะทั้งหลาย8ด้วย คัจฉันติย่อมไป นะครับในประโยคนี้นี่ซึ่งถือว่าเป็นประโยคที่แปลยากนะครับปณะก็ ปัญญตาเนวาสนานินะครับตรงนี้แยกศัพท์ออกมานะ แยกศัพท์ออกมานะครับปัญญตานิ เสร็จแล้วก็เอวะ แล้วก็ อาสนานินะครับนี่ครับแยกศัพท์อย่างนี้ ปัญญตาเนวาสนานิในแยกถ้าแยกไม่ออกนี่ก็เพราะว่าไอ้ตรงอาสนะตัวนี้มันเป็นประธานอาสนานิอันว่าอาสนะทั้งหลาย ปัญญตานิเอวะ ปัญญตานิเอวะ เป็นอาสนะ อันบุคคลปูลาดแล้วนั่นเทียวแปลไปเลยนะครับเอวะเนี่ย ปัญญตานิเอวะเป็นอาสนะอันบุคคลปูลาดแล้วนั่นเทียว นิจจังเนืองนิด ภิกขุสหัสสังเพื่อพันแห่งภิกษุทั้งหลายทวินนังสอง ทวินนัง เพื่อพันแห่งภิกษุทั้งหลายทวินนังสอง นิเวสเนสุ ในที่เป็นที่อยู่ทั้งหลาย เตสังทวินนังชะนานัง ของชนทั้งหลายสองเหล่านั้น โหนติย่อมเป็นนะครับเดี๋ยวผมแปลตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในประโยคสุดท้ายนี้ก็แปลให้ฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อาสนานิอันว่าอาสนะทั้งหลาย ปัญญตานิเอวะเป็นอาสนะอันบุคคลปูลาดแล้วนั่นเทียวนิจจังเนืองนิด ภิกขุสหัสสังเพื่อพันแห่งภิกษุทั้งหลายทวินนังสองนิเวสเนสุในนิเวศทั้งหลาย เตสังทวินนังชนานังของชนทั้งหลายสองเหล่านั้นแล้วก็โหนติย่อมเป็นอย่าลืมโหนตินะครับ นี่ก็เป็นตอนที่ 5นะครับก็ให้ทุกรูปแปลทีนี้มีตรงที่จะอธิบายนั่นก็คือตุจฉหัตถานคตปุพาซึ่งผมแปลไม่เหมือนในหนังสือนะครับ นี่เรามาดูศัพท์ก็คือตุจฉะนะครับตุจฉะเนี่ยแปลว่าเปล่าหัตถาเนี่ยแปลว่ามือแปลว่ามีมือเปล่านะครับตัวนี้ มือเปล่านะครับ ทีนี้คตะนะคตะ ปุพพาครับศัพท์นี้ปุพพาเนี่ยคำว่าปุพพะเนี่ยคำว่าปุพพะเนี่ยแปลว่าเคยนะครับคำว่าปุพพะเนี่ย แปลว่าเคยนะครับซึ่งในหนังสือเขาแปลว่าในก่อนหรือปุพเพในกาลก่อนนั่นเอง นี่ผมแปลว่าแปลแบบสำนวนเก่านะครับแปลแบบสำนวนเก่าก็ค่อยๆจับประเด็นเอาก็แล้วกันนะครับณคตะปุพพาเป็นผู้ไม่ เคย ไปแล้วนะครับเป็นผู้ไม่ เคยไปแล้ว ทีนี้ตุชหัตถามันต้องมารวบเพื่อให้ได้ความหมายถ้าตามความหมาย ของเรานะครับความหมายของเราที่เล่าเป็นเหตุการณ์ให้ฟังก็หมายความว่าเตทเวชนาหมายถึงอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและนางวิสาขานั้นเนี่ย คัจฉันตาจะเมื่อจะไปวัดนะครับเมื่อจะเข้าไปในวัดนี่ เขาทั้งสองคนเนี่ยมีความคิด ตั้งความคิดอยู่ในใจว่า พระหนุ่มเณรน้อยในวัดเนี่ย พอเห็นเขาเดินเข้าไปในวัดก็จะพากันมองดูมือ ของท่านทั้งสองเหล่านั้น ในขณะที่มองดูนั้นเนี่ยความละอายก็เกิดขึ้นว่า ในฐานะที่ตนเองเป็นอุบาสกเป็นมหาอุบาสกเป็นมหาอุบาสิกาของวัดเนี่ยเข้าวัดไปทั้งทีหากจะมีมือเปล่าไปเนี่ยดูจะไม่สมควรเพราะฉะนั้น ความคิดตัวนี้เนี่ยจึงเป็นแรงกระตุ้นให้กับนางวิสาขาแล้วก็อนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าเวลาเข้าไปในวัดเนี่ยตุชหัตถานคตปุพาไม่เคยมีมือเปล่าไปเลยนะไม่เคยมีมือเปล่าไปเลยถ้าแปลอย่างนี้เนี่ยความหมายมันจะชัดเจนนะครับแต่ถ้าแปลว่าเป็นผู้มีมือเปล่าไปแล้วในก่อนหาไม่ได้ มันฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแปลอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือให้แปลว่า เป็นผู้ไม่เคยมีมือเปล่าไปแล้วนะครับให้แปลอย่างนี้ เป็นผู้ไม่เคยมีมือเปล่าไปแล้วพยายามแยกศัพท์ให้ดีนะครับ แล้วก็ศัพท์ต่อไปนะครับตรงนี้ คัจฉันตานะครับซึ่งเป็นการขึ้น เรียนแบบประโยคกันโดยเฉพาะคหาเปตวาคัจฉันติตัวนี้ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญถ้าไม่ขึ้นมาโอกาสที่เสียคะแนนนั้นสูงมากนะครับลิบเลี้ยวคือ6คะแนนนะครับส่วนปัญญตานินะครับปัญญตานิตัวนี้นี่แปลเป็นวิกติกตาในโหนติหลักการแปลวิกติกตาที่เคยอธิบายให้ฟังนะครับวิกติกตาเนี่ยก็คือ ใช้คำของตัวประธานนั่นแหละ หนุน เป็นวิกติกตานะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ ประธานคืออาสนานิเวลาแปลหนุนเป็นวิกติกตาก็เอาอาสนานินี่แหละเป็นคำหนุนอันว่าอาสนะทั้งหลายปัญญตานิเอวะเป็นอาสนะอันบุคคลปูลาดแล้วนั่นเทียวเนี่ยครับเป็นอาสนะคำว่าเป็นอาสนะนี่คือเป็นตัวหนุนวิกติกตานะครับ นี่ก็เป็น เก็งที่1ตอนที่5ครับ